วินทำไปดิ
เออไปเดินไป
ไปไหนไปทางไหนไปทางไหนฮัลโหล
ไปดิเออไป
ช้าชักช้าเร็วไป
ไปเลย
ไป
ไป
ไปไหนเนี่ย
ไหนอะ
ลงไปดิ
เฮ้ยอะไรอะ
เลสเลสมึงใส่ชุดอะไรเนี่ยเลสเลสมึงใส่ชุดอะไรเนี่ย
โอ้ย
ไอเลสใส่ชุดบ้างใส่ชุดอะไรนะเออ
เออ
เฮ้ยอะไรเนี่ย
ไปดีกว่ากันดีกว่า
ยืนแล้วกันแบ่งกันยืนไปละ
เออ
มีอาหารไหม
เดี๋ยวนะเลส
ไม่มี
เอาครั้งนี้ตกมาสองคนเลยเลส
เก็บไปได้แล้วกันเก็บได้ก็โชคดีไป
แล้วเขาเอาเราลงมาทำไมน่ะ
เอา
ไม่ได้อะไรเลยนะ
เลส
อยู่ไหมผม
แย่แล้วเอาไปเอาไปเอาเราทำไงอะ
เอาไงต่ออ่ะพี่เอา
เอาไป
เอาไงต่อเนี่ย
เอาเอาไป
เอาไงต่ออ่ะ
แล้วมันปล่อยเพื่อนเราทิ้งไว้ตรงเนี้ยครั้งนี้ตกมาสองคนแล้วครับทุกคนคือเลสปกติอ่ะพี่อ่ะโดนทรมานมาเยอะแล้วเว้ยแบบโดนขังมาเยอะแล้วครั้งนี้โดนมาสองคน
ทำไมเขาต้องทำลายพี่วะ
ไม่รู้แป๊บนึงขอคิดก่อนมันจะลงไปไงดีดูของในตัวนี้
มีมีเนี่ย
เฮ้ยเลสมีนี่อยู่
มีอะไร
มีไม้ทำโต๊ะคราฟได้เดี๋ยวจะหาวิธีลงไปกัน
ทำเป็นสองบล็อกไหม
เนี่ยเอามีอะไรมีอะไรในตัวมีอะไร
มี bamboo
bamboo มันจะช่วยอะไร
ไม่รู้
อ๋อดูได้ดูได้เอามาเอามาโยนมาโยนมา
เอาพี่เอาไปเอาไปเอาไป
โยนดีๆเดี๋ยวตกนะโอเคจากนั้นก็ทำแบบนี้เราจะได้ stick มานี่จากนั้นครับ
พี่เอา stick มาทำไม
ทุกคนครับได้บันไดจากนั้นอ่ะต้องกระโดดลงไปตรงนู้น
เฮ้ยพี่ก็ฉลาดเหมือนกันนี่หว่า
เออหลายรอบแล้วแบบเราต้องคิดอย่างนี้เราต้องคิดของในตัวว่าเรามีอะไรบ้าง
เพิ่งก็เห็นฉลาดครั้งแรก
อ่ะเอาไปเอาไปกระโดดลงไป
เหรอ
เลสอยากแก้แค้นไหมอยากแก้แค้นไหมอย่างเงี้ย
ต้องแก้แค้นอยู่ว่าเราโดนอะไรมา
เออเออทุกคนต้องแก้แค้นแล้วป่ะครับทุกคนอย่าลืมกดไลค์นะครับทุกคนเพื่อการแก้แค้นของเรานะไปจะรอดไหมเนี่ยขอไปก่อนเราต้องวาง
ไปก่อน
คือผมต้องวางบันไดตรงนู้นนะครับจะรอดแบบว่า
ครับ
ฮึบไป
เออไป
เฮ้ยรอดแล้วรอดแล้วเลสโยนบันไดมาโยนบันไดมาเราต้องรอดไปด้วยกัน
วางงั้นนะ
อ่าวาง
ของ่าย
โดนมาให้ได้โอเครอดแล้วไปถึงเวลาไปไปไปเฮ้ยพวกเรารอดไม่ได้ไงเนี่ย
เราเก่งไงพี่
โอ้มีแค่นั้นเรารอดไม่ได้โอเคต่อไปกลับโลกกลับโลกไปทางนู้น
กลับยังไงอะ
หาทางขึ้นเองเดี๋ยวทุกคนครับเดี๋ยวผมต้องรีบกลับโลกนะแล้วก็กลับไปที่หมู่บ้านแล้วเตรียมตัวไปแก้แค้นพวกนั้นนะไปไปอยากแก้แค้นมากๆเลยใช่ไหมเลส
หมูว่าต้องแก้แค้นเรื่องแบบนี้
ไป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 ออกไม่ได้แล้วครับทุกคน
ออกมาละ
เลสตรงนู้นอย่าเพิ่ง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยคนคนคน
เออบ้านหลังนี้ไปบ้านหลังนี้
ไปบ้านหลังนี้ก่อนบ้านใครเนี่ย
เออไปขโมยของไปขโมยของก่อนรีบรีบรีบเร็ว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 
เข้าไปเข้าไป
แล้วบ้านไปกระจก
มีเกาะด้วย
ยังไงมีชุดด้วยเอาชุดไป
คนละครึ่งไป
ไปไปไปมีของแล้วป่ะเฮ้ยรีบไปก่อนที่มันจะมีคนมาเฮ้ยเอาดาบ
ของเฮ้ยมีของเยอะเลย
เอ้ยเลยเอาพวกที่ขุดไปเลยเอาที่ขุดที่ขุดไปเอาบอกไปด้วยตัวนี้มีพวก redstone วงจรอะไรพวกเนี้ย
พี่เอาไปดิไปทางกับดักไง
แต่คิดว่าเฮ้ยไม่มี ที เอ็น ที ให้เฮ้ยทุกคนผมนึกออกแล้วทำกับดัก ที เอ็น ที ไงเลส
เออได้อยู่ไป
หนึ่งนะ
อันนี้ข้างล่างน่ะมีอาหารเอาหยิบอาหารหน่อยก็ได้ปะ
มันอาหารดิบไปแบบเนียนๆเลสเลสไม่มีคนเลสคุณ ขุดลงล่างดิขุดลงล่างแล้วออกไปทางอื่นเร็ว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 
ทางไหนอะ
ออกไปทางอื่นเออหาทางออกเร็ว
หน้าไหม
เออเร็ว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 จุดไฟไปก่อนจะได้สว่าง
เดบ้านบ้านมีชุดมีมีชุดเกราะด้วยเหรอ
เฮ้ยชุดเกาะ
อย่างนั้นน่ะ
เออมีคนมาเลย
มันมันมันเคยมีชุดเกาะไหมวะ
เออนั่นดีโถมันมีหรือเปล่า
ที่มันหน้าบ้าน
แปลก
คุณคุณว่ามีนะ
ใครขโมยไปเปล่า
ไม่มีหรอ
เร็วเร็วเร็ว
ไม่มีเหรอมั้งไม่รู้ดิ
ลงลงคนนี้ลงคนนี้เอามา
ปิดปิดไป
จุดไฟดิจุดไฟจุดไฟนั่นจุดไฟนั่นจุดไฟนั่น
อุ้ย
เสียงอะไรใครอะไรวะ
แล้วทำไมมันต้นไม้มันโตไว
เฮ้ยเลส
ใคร
เฮ้ยถึงแล้ว
ใครไม่ขุดอะไรวะ
มีคนอยู่ในบ้าน
รอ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 ไปก่อนรอไปก่อนรอไปรอไปก่อนรอไปก่อนโอเคโอเคไปไปไป
ที่มันวงจรต้องตรงเลย
เอออย่าอย่าเพิ่งไปพังมันคืออะไรไม่รู้ขึ้นมาขึ้นขึ้นขึ้นบ้านดีขึ้นมีคนไหมมีคนไหม
วางไม้ดิวางไม้
ปิดกับปิดนี่อะไรอ่ะไป
เฮ้ยอะไร
อันนี้อะไรอ่ะปิดไปก่อนเฮ้ยอันนี้มีที่ผสมยาอะไรเนี่ย
เฮ้ยมี ender pearl
เฮ้ยเอามาแบ่งกันคนละครึ่งอันนี้ไม้ที่ขุดเอามาเอามาเอามาก่อนเฮ้ยเลยชุดก็เอาส่วนเอาส่วนบนไปส่วนบนไประวังคนระวังคนเออตรงนี้ไม่มีอะไรนะครับทุกคน
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวไปเช็คในบ้านกันนะ
อะเช็คบ้านเหรอได้ได้ได้
เฮ้ยชุดเกาะหายแล้วเหรอวะ
ชุดเกาะหายเหรอ
เฮ้ย
บ้านหลังนั้นก็ไม่มีแล้ว
ก็หาย
ไม่มีอีกแล้ว
มาบ้านนี้เลสนี่ปามาเลสปามาบ้านหลังนี้
คืนมาละ
เออเออใช่ใช่ใช่เมื่อกี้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 เห็นอะไรก็ไม่รู้อ่ะ
เออ
ไปไปไป
ไอเดี๋ยวกระจกแตก
ไหนไหนไหน
แตก
เนี่ยกระจกชั้นสองแตก
เราไม่ได้ทุบกระจกอะนะไม่มีกระจกเฮ้ย
ไม่มีใครดูเอ้ยดาบพี่ดาบ
เฮ้ยกระจกแตกเลยไง
กระจกแตก
ของของไหนวะ
น่าสงสัย
ไหนดาบเอามีแล้วมีแล้วเอาไปเลยเอาไปเลยมีของอะไรป่ะมีเพชรเอาไปดีไหมนี่ไงทำชุดก่อนนี่ไงตัวคามีป่ะ
ไหนไหน
มีเพชรสิบหกอัน
ไม่มีแล้วครับอ่ะเอ้ยขุดขุดผมมีขุดไม้ผมมีไม้
นี่ไงนี่ไงได้แค่น่ะได้แค่น่ะอ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเอาหมวกให้
ทำกรอบเพชรได้ป่ะทำกรอบเพชรเอ้ยผมมีหมวก
ทำไม่ได้
เตาอยู่มีหมวกเตาอยู่
แล้วเราจะทำกับดักยังไงเนี่ยผมคิดวิธีแก้แค้นไม่ออกเลยครับทุกคนเออมันไม่ได้
ทุกคนทุกคนอยากได้นี่ไหมเฮ้ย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 ไหนเนี่ย
เฮ้ย เลส
เฮ้ยเฮ้ย
อะไรอ่ะ
เฮ้ยมานี่มานี่มานี่หนี
เฮ้ย
เลส
อะไรวะ
จับได้แล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
หลุดมาได้ไงวะ
ไปเอา
มาได้ไงเนี่ย
ได้ไงอ่ะ
เลื่อนมาได้ไงวะ
ขึ้นมาหลังคาเฮ้ย
บ๊ายบาย
เลสยี่ก่อน
ไปเอา ender pearl ไปเอา ender pearl
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันจับได้มันจับได้เฮ้ยเลส
อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่
ไหนไหน
อยู่ไหนมาอยู่ไหนมาอยู่ไหนมาอยู่ไหน
ไหน
อยู่ไหนมาอยู่ไหน
ไฟติดไฟ
เลสเลสวิ่งเลสหนีขึ้นมาขึ้นต้นไม้ขึ้นต้นไม้เลส
เอ้ยมันอยู่ตรงนั้นมันอยู่ตรงนั้นต้นไม้
ขึ้นไม่ได้ขึ้นไม่ได้เอ้ยไม่มีไอ้เดอร์พอ
ไอ้ต่อขึ้นไป
โอ้ย
โอเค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 
เฮ้ยมันขึ้นไปแล้ว
เร็วขึ้นมา
ลงมาลงมาลงมา
เร็วขึ้นมาเร็ว
เฮ้ยลงมานะเว้ย
ยอมแพ้เลย
เฮ้ยเลส
เลส
อืม
ไปไหนไปไหน
โอ้ย
เฮ้ยล่วง
ลงมาเหอะเร็ว
เลสปาไปบ้านหลังนี้เร็ว
ตกข้างล่างแล้ว
เฮ้ยเลสลงมานะเว้ย
มานี่หนีก่อนหนีก่อนหนีก่อน
เฮ้ยมันไปไหนแล้ว
มานี่ มานี่แล้ว
นี่โอ้ยอยู่ไหน
ตามไปตามไป
โอ้ย
มันอยู่ข้างบนมันอยู่ข้างบนมันอยู่ข้างบน
เอ้ยหนีไปแล้ว
เลสอยู่นี่เลสอยู่นี่
ไปไปไป
อยู่นี่
ไปแล้วมันไปแล้ว
เลสเข้าบ้านเลสเข้าบ้าน
ender pearl ไปแล้ว ender pearl ไปแล้ว
เลสมานี่เลสตามมา
โอ้ย
โอ้ยตัวใครตัวมันแล้วเออเดี๋ยวผมทุกคนครับเดี๋ยวผมวิ่งหนีก่อนแล้วกันเดี๋ยวค่อยมาเจอเลสไม่รู้ว่ามันจะตายหรือเปล่าโอ้ย
ไม่มีธนู
โอ้ยผมวิ่งก่อนแล้วครับทุกคน
มันไปเนอะ
ตีมันตีมันตีไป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 
ไปแล้วมันปามันจะ
โอ้ยตามไม่ทันแล้วพี่กินไปไกลเกิน
วิ่งไม่ไหวแล้ว
โอ้ยผมผมผมรอดแล้วผมรอดแล้วเฮ้ยเลสมาเร็ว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 
หายไปแล้ว
เลสเลส
ตามมาแถวนี้ไม่ใช่เหรอ
อยู่กันอยู่กัน
แล้วหายไปไหนวะ
ไม่รู้อ่ะไอ้ยมันเดินตรงไปแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวขอนำหน้าก่อนแล้วกัน
ไม่
จะแก้แค้นไงดี
ไหนวะ
เลสจำบ้านเมื่อกี้ได้ป่ะมันมีปุ่มอ่ะมันมีปุ่มอะไรอ่ะมันมีชั้นใต้ดินที่บ้านอ่ะ
ที่ทิ้งขยะ
ใช่ใช่ต้องไปไปไปเร็ว
มีอยู่แต่มีอยู่ใต้ดินปะเนี่ย
ขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไปด้านบนแล้วปาไปบ้านหลังนู้นคุณเร็วเลสปาไปบ้านหลังนู้นเร็วเร็วปาไป
ไปอยู่ไปอยู่ไปอยู่
เออพวกมันไม่อยู่บ้านหลังนั้นเข้าบ้านเข้าบ้านมันมีคนอยู่หนึ่งคนอยู่นี่
หลุมเลยวะ
เร็ว
ลงมาดิ
มันปิดไงอ่ะปิดอ่ะ
ปิดไม่ได้
อุ่นน้ำไว้อุ่นน้ำไว้โอเคโอเคเฮ้ยรอแล้วรอแล้วเฮ้ยนี่มันหลุมอะไรเนี่ยอะไรอ่ะ
ต้องโฮตรงไป
เอามองไม่เห็นอ่ะมันเขียนว่า stronghold ตรงไปเหรอผมใส่ resource pack ผม bug นะครับ stronghold เฮ้ยไม่มี stronghold ด้วยเหรอเลสใช่เหรอ
น่าจะมีมั้ง
เฮ้ยใต้หมู่บ้านมี stronghold ด้วยเฮ้ยแล้วทำไมมันลึกจังในเลส
ไปไป
เฮ้ยข้างล่าง stronghold ใช่ปะ stronghold
หลอกไปเนี่ย
เฮ้ยของจริงเฮ้ยแต่ไม่มีของเลยอ่ะมันเอาไปหมดแล้วอ่ะไม่มีคนเคยมาแล้วเฮ้ยตรงนี้ stronghold เฮ้ยเลสอย่าลงไปอย่าเพิ่งลงไป The End
เออนั่นแหละ
อ๋อกับดักแก้แค้นเราใช้ไอ้นี่แหละเราใช้นี่แหละเราจะใช้อันนี้
คือให้มันลงไปแต่ข้างล่างเป็นลาวา
นี่เดี๋ยวเราทำแบบนี้แล้วก็เราจะจุด ที เอ็น ที แล้วก็มันจะไปตกที่ The End เมื่อใครเข้าโล The End ไปใช่ปะมันจะระเบิดตาย
ถ้าจะล่อมันลงไปยังไง
อืมนั่นแหละเดี๋ยวขอคิดก่อนแป๊บนึงนะเอางี้ไงนี่ไงเดี๋ยวเราทำกับดักด้านบนใช่ปะแล้วก็ทำเป็นเหยียบแผ่นใช่ปะแล้วหลุมตรงนี้เออตรงนี้มีรูพอดีเลยให้รูตรงนี้มันเปิดพอมันตกไปใช่ปะพอมันตกไปแล้วมันจะโดน ที เอ็น ที ระเบิดตายเออนั่นแหละ
มันมาไกลขนาดนี้เลยเหรอ
เออใช่ไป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 ระวังตกระวังตกเอ้ย
ทำก่อนไหม
ทำทำหลุมขึ้นด้านบนก่อนโอเคครับทุกคนเดี๋ยวผมทำกับดักนะครับเลสทำขึ้นไปด้านบนอย่างนี้เลสทำขึ้นไปด้านบนจากนั้นทำเป็นทางมี redstone อยู่ใช่ป่ะโอเคเดี๋ยวตัดภาพไปตอนทำวงจรเสร็จเลยนะครับทุกคนเดี๋ยวขอทำกับดักก่อนนะโอเคครับทุกคนทำเสร็จแล้วเรสรีบเดินมาเดินมาก่อนเดินมาเดี๋ยวโดนกับดักโอเคครับทุกคนนี่คือเดี๋ยวจะเป็นห้องที่เราจะล่อมานะครับคืออย่างเงี้ยเลสเราอะต้องล่อพวกเขานี่ผมทำทางไว้แล้วเดี๋ยวเราจะล่อพวกเขาลงมาครับเราวิ่งเลสรีบวิ่งวิ่งมาใช่ป่ะวิ่งมาวิ่งมาวิ่งมาพอมานะครับผมจะเหยียบตรงนี้อ่ะพอเหยียบแล้วใช่ป่ะหลุมตรงนี้มันจะเปิดครับหลุมตรงเนี้ยนี่ครับหลุมตรงนี้มันจะเปิดแล้วเฮ้ยเกือบได้ไปเกือบได้ไป The End นี่ครับหลุมตรงนี้มันจะเปิดนะครับแล้วพวกเขาจะไปที่ The End กันนะอ้าว
เราต้องไปล่อเขาต่อใช่ไหม
ใช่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 โอเคครับมาได้แล้วเดี๋ยวเราเข้าไปทำอันนี้ก่อนใน The End ไปดูใน The End ก่อนนะครับใน The End มันจะไม่รู้มันมีอะไรบ้างนะครับแต่เรายังไม่ได้วางระเบิดไปนะเลสลงไปยังอ้าวหายไปแล้วครับเออเดี๋ยวลงไปตามก่อนโอเคตรงนี้รอดปลอดภัยนี่ไงเลสนี่ไงเลสตรงนี้มันไม่มีคนเคยมาเอ้ยมันมีคนมาแล้วอ๋อนี่ไงมันมาฆ่ามังกรกันไงเลสโอเคเมื่อกี้เห็นป่ะกลับก่อนกลับก่อนลงไปก่อนลงไปใช่ครับตามนี้นะคือ The End ใช่ป่ะเดี๋ยวตอนพวกเขาลงประตู The End ใช่ไหมมันจะโดนระเบิดตายเลยเข้าใจป่ะโอเคไปไปเดี๋ยวเรากลับก่อนกลับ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 นี่ครับกลับมาแล้วนะเดี๋ยวเลสทำแบบนี้เลสเอาไปเยอะเลยอย่างนี้
อ่าอ่าเอาวางเลยวางเลย
มาช่วยกันวางเลสวางอะไรไปเลสเอาระเบิดไปวางเดี๋ยวจุดให้ไปไปเอาแบบรัวๆเอาสักกี่ลูกดียี่สิบลูกไปเอาให้ตายแก้แค้นแบบนี้ไม่พอหรอกของมันมีชุด netherite
อ่ะเราท้าย
อีกนิดนึงอีกนิดนึงไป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 โอเคครับห้ามลงไปนะเลสลงไปก็คือตายเดี๋ยวเราไปล่อพวกเขามานะโอเคครับขึ้นมาแล้วนี่ทำทางใหม่เลยเลสนี่เราต้องล่อพวกเขาลงไปนะ เอาไงดีเอาไงดีอย่าตายนะโอเคไปไปล่อมาเลยแยกกันแยกกันเลสไปเลสไปขวาเลสไปซ้ายไปไปไป
เฮ้ยเลสนี่หว่า
มาดิ
เฮ้ยเลส
อะไรวะ
อยู่นี่
อะไรเหรอ
พี่นนท์เลสมาเลสมาเจอเลส
มาเร็วทุกคน
เลสเหรอไหนวะ
ไหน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 เออเจอแล้วเจอแล้วนี่ไง
เดี๋ยวเดี๋ยวนี่พี่นนท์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 
โอ้ยเจ็บเจ็บน้อง
มาเร็วทุกคน
เฮ้ยพี่นนท์พี่นนท์ฆ่าพี่นนท์ฆ่าฆ่ามัน
ไปลงไปเลยไปเลยลงแล้วครบแล้ว
เลสลงลงลง
ไปไปจะตายแล้วเนี่ย
ไปเร็วลงมาเลย
ไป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 
ลงไปไหน
ไปตรงงูเลยไปล่อมา
ไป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 
เร็ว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 
เฮ้ยอย่าเพิ่งตีกันไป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 ตามไปตามไป
เร็วเลย
ไปพี่ไปไปไป
ไปไปไป
ตามตามมันไม่เห็นไม่รู้เนี่ย
มันไปไหนอะ
อยู่ไว้ก่อนเลยมันเร็วเกินเร็วเกินอยู่ไว้เดี๋ยวอย่าเพิ่งเหยียบมาเข้ามา
ขุดขุดขุด
อะไรเนี่ย
เดี๋ยวเข้ามาเร็ว
ตามเลย
เดี๋ยวเข้ามาก่อน
คุณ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 
พอแล้วพอแล้วไปไปไป
รีบขุดดิรีบขุด
ไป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 
เข้ามาเลย
ไหนอะไรวะ
ลงมาดิ
เฮ้ยอะไรอ่ะ
ไปไปไป
อะไรอ่ะ
ตีมัน
เฮ้ย
เฮ้ยทำไมเฮ้ยทำไมเข้าดีเอ็นอ่ะ
เฮ้ยแล้วทำไมมันอยู่ในดีเอ็นวะ
เฮ้ย
อะไรเนี่ยอะไรเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเดี๋ยวตายเดี๋ยวตายมันตายอย่างวะเอ้ยเอาระเบิดอีกลูกเพื่อ confirm ไป
ไปไปลูก
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
เอ้าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรเนี่ย
เดี๋ยว
โอ้ยตามหมดเลยเหรอ
ตามมาเลยเลสทุกคนน่ะ
ตามหมดเลย
หนึ่งสองสามสี่ห้าเลสแพ้ไปสำเร็จเลสอยู่ไหน
ลงตามไปดิลงมาดู
เฮ้ยเดี๋ยวจะมีระเบิดอยู่ไหม
ไม่มีแล้ว
ระวังตายนะ
เดี๋ยวนี่อ่า
เดี๋ยวลงตามไปเฮ้ยมาแล้ว
ไม่เหลือเศษอะไรเลย
พวกมันตามหมดเลยใช่ปะโอ้ยแผน work แผน work ก็ผมไม่คิดนะว่ามันจะพี่เลสมันสำเร็จขนาดนั้นเลยเหรอ
โคตรเจ๋ง
สามสี่กี่คนนะเจ็ดคนโอ้ย
หมดเลย
โอเคครับทุกคนผมแก้แค้นสำเร็จแล้วครั้งนี้แบบโดนโดนแบบว่าโดนยังไงโดนมาสองคนเลยนะครับโดนขังมาสองคนเลยนะครับทุกคนคลิปนี้เป็นไงบ้างครับผมทุกคนกดไลค์คลิปนี้ให้เยอะๆเลยนะให้ถึงสักพันไลค์แล้วก็กดติดตามช่องเลสด้วยนะครับทุกคนอยากให้แก้แค้นอะไรทุกคนคอมเมนต์มานึกไอเดียแก้แค้นได้คอมเมนต์มาเลยนะครับโอเคบ๊ายบายเลสบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบายครับบ๊ายบายบ๊ายบายเย้
บ๊ายบายครับบ๊ายบาย